สวัสดีครับ พบกันกับรายการ Aqualife Channel กันอีกครั้งครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ story เรื่องของปลาหมอนะครับ การเลี้ยงปลาหมอที่เห็นอยู่นะครับปลาหมอใบโพธิ์สุราษฎร์นะครับ เดี๋ยวผมจะไปคุยกับทางคนที่เขาทำในส่วนของตัวเพาะพันธุ์ลูกปลาหมอ ขายลูกปลาเลี้ยงปลาเนื้อแล้วก็จับปลาครับผมซึ่งก็คือปลาหมอใบโพธิ์สุราษฎร์พี่ดาบนั่นเองนะครับผมใครอยากจะสนใจจะเลี้ยงปลาหมอ ใบโพธิ์สุราษฎร์เพื่อจะเป็นอาชีพทั้งอาชีพหลักและอาชีพเสริมนะครับควรจะเริ่มต้นอย่างไร อย่าลืมติดตามชมคลิปนี้ให้ครับ ชมให้จบคลิป ท่านจะไม่พลาดข้อมูลสำคัญ เดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยครับ
AQUA BIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ครับตอนนี้ผมก็อยู่กับทางเจ้าของปลาหมอใบโพธิ์สุราษฎร์พี่ดาบนะครับผมพี่ดาบของเราสวัสดีครับพี่ดาบครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับผมปริญญาตะเกียงราชครับหรือรู้จักในวงการก็ชื่อปลาหมอใบโพธิ์สุราษฎร์พี่ดาบครับ
ครับก็คืออย่างที่เท่าที่ทราบมาของพี่ดาบเนี่ยเราทำขายทั้งลูกพันธุ์ด้วย แล้วก็เลี้ยงปลาเองด้วยปลาเนื้อแล้วก็เราจับปลาด้วย
ครับ ครับ
ผมอยากจะให้พี่เล่าถึงประวัติความเป็นมาของพี่นิดนึงโดยคร่าวๆครับผม
โอ้
เลี้ยงมานานหรือยังแล้วก็ จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยครับ
ครับเมื่อก่อนตัวเองก็ใช้เพาะพันธุ์เองแต่ว่าหลังๆมาก็ไม่ได้เพาะแล้วก็ใช้ลูกปลาหมอใบโพธิ์สุราษฎร์เนี่ยเลี้ยง เนื่องจากว่ามันมีการเปรียบเทียบถึงคุณภาพ กับผลตอบแทนที่ได้ก็สรุปว่าใบโพธิ์สุราษฎร์เนี่ยเขาคือคำตอบที่ดีจากนั้นก็เลี้ยงของเขามาก็นี่ก็ย่างเข้าปีที่8นะครับใช้ลูกปลาเขามา ก็ถือว่าผลตอบรับดีแล้วก็ภาคกลางนี้เขาก็ เป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วครับในภาคกลางทั้งตลาดจับลูกปลาครับ
ก็คือ พี่ดาบเนี่ยเราเลี้ยงปลาหมอมา8 ปีแล้ว
ครับ
คือตอนนี้ณตอนนี้คือถือว่าเป็นอาชีพหลักของเราได้เลยใช่ไหมครับ
ก็สำหรับคนที่ทำเป็นอาชีพหลักก็ถือว่าผ่านครับก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจมากผลตอบแทนก็ค่อนข้างจะสูง
อืม
ครับ
ครับผมเท่ากับว่าตอนนี้ในเขาเรียกว่าส่วนแบ่งตลาดหรือเรื่องของความนิยมเนี่ยปลาหมอใบโพธิ์สุราษฎร์เนี่ยถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่ได้รับความนิยมอันดับหนึ่งณตอนนี้ถูกไหมครับ
ครับใช่ครับ
เล่าให้ฟังนิดนึงว่าเพราะอะไรเขาถึงได้รับความนิยมจากไม่ว่าจะเป็นทั้งจากคนเลี้ยงแล้วก็จากผู้บริโภคครับผมปลาหมอใบโพธิ์สุราษฎร์มีจุดเด่นอะไรครับ
จุดเด่นนะครับที่เลือกใช้ก็คืออันดับแรกเลยก็คือว่าเนื้อเนี่ยสันค่อนข้างเยอะเนื้อก็เยอะ แล้วก็รูปทรงสวยหัวเล็ก แล้วก็ ความนิ่งของสายพันธุ์ก็คือว่าจะไม่แตกไซส์แบบโดดเลยหรือไม่ก็จะเล็กจัดเลยก็ไม่มีส่วนมากก็จะเป็นความนิ่งที่แบบว่าขึ้นไซส์ใหญ่ก็จะใหญ่ทั้งบ่อแบบนี้ครับก็คือคนเลี้ยงก็จะอยู่ได้เพราะว่าไซส์ปลาที่ค่อนข้างจะเสมอครับ
อันนี้คือจุดเด่นของปลาหมอใบโพธิ์สุราษฎร์
ครับใช่ครับ
แล้วความนิ่งของสายพันธุ์เป็นยังไงบ้างครับในปัจจุบัน
โอ้ตอนนี้ก็มีคนเอาปลาหมอใบโพธิ์สุราษฎร์ไปผ่าเขาเรียกว่าไปผ่ากับเวียดนามไปผ่าอื่นแต่ว่าความนิ่งก็ยังไม่สู้ก็ยังสู้ของใบโพธิ์สุราษฎร์ไม่ได้แต่ว่า ผลการเลี้ยงตอบการตอบสนองของเนื้ออัตราแลกเนื้ออะไรก็ยังสู้ของดั้งเดิมเขายังไม่ได้ครับก็ยังถือว่าเขาก็ยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่
ครับพูดถึงปลาหมอใบโพธิ์สุราษฎร์หมายความว่า แหล่งพันธุ์ของเขาจริงๆเนี่ยอยู่ที่สุราษฎร์ธานี
ใช่ครับ
ตรงนี้เล่าคือพี่พอรู้ประวัติความเป็นมาอาจจะเล่าให้ฟังเป็นกิมมิคนิดนึงว่ามีความเป็นมายังไงฮะปลาหมอใบโพธิ์สุราษฎร์เนี่ย
ตัวนี้คือผมก็เพิ่งจะเข้ามาเนี่ยที่จริงแล้วพี่คนที่เขาทำเนี่ยเขาอยู่ในวงการปลาหมอมา19ปี
อืม
ครับแล้วผมเนี่ยเมื่อก่อนเราก็ไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวจนกระทั่งเราก็มา เห็นคนเลี้ยงใน YouTube เราก็อยากจะเลี้ยงบ้างเราก็มาทำหัดทำลูกปลาเองหัดทำอะไรจนกระทั่งได้มารู้จักเขาก็มีคนแนะนำมาอีกว่าเฮ้ยลองเอาตัวนี้ไปใช้นะเอาลูกปลานี้มาลองดูนะเราก็มาลองเปรียบเทียบจากนั้นก็ได้ตามหาตัวเขาจริงๆว่าเอ๊ะ คนที่ทำเนี่ยเป็นใครอยู่ตรงไหนของเมืองสุราษฎร์จากนั้นก็ได้เดินทางลงไปเจอจริงๆก็เป็นพี่พงษ์ชื่อโกพงษ์ครับแล้วก็ไป รู้จักกันมา 7-8 ปีก็ถึงได้ยอมรับในสิ่งที่เขาคุณภาพที่เขามีแต่ว่าตัวพ่อแม่พันธุ์จริงๆเนี่ย ก็ยอมรับเลยว่าเราไม่เคยถามเนื่องจากว่าหน้าที่ใครหน้าที่มัน
อืม
อย่างฟาร์มเพาะเขาก็จะเพาะมีหน้าที่เพาะอย่างเดียวเราคนวิ่ง เราก็จะมีหน้าที่วิ่งอย่างเดียวแล้วคนจับเขาก็มีหน้าที่จับทุกคนก็จะทำงานเป็นทีมแต่ก็จะไม่ก้าวก่ายหน้าที่กันและกันครับ
อืมครับผมก็ถือว่าแยกสัดส่วนชัดเจน
ใช่ครับ
ครับมาถึงเรื่องของการเลี้ยงปลาหมอบ้างตรงเนี้ยคนหลายคนอาจจะสนใจ
ครับ
ในเรื่องของการเลี้ยงปลาหมอใบโพธิ์เนี่ยฮะยากไหมครับพี่
ถ้าว่ายากไหมก็ถือว่ายากถ้าว่าง่ายไหมก็ถือว่าง่ายต้องใช้ประสบการณ์ในความเข้าใจ ปัจจุบันนี้ผมเลี้ยงมาย่างปีที่8ผมไม่มีเครื่องมือวิทยาศาสตร์ใดเข้ามาใช้ในบ่อจะใช้วิชาธรรมชาติเป็นส่วนใหญ่เพราะเนื่องจากว่าเราไม่ได้ไปเรียนมา
ครับ
เราไม่ได้เรียนมาไม่ได้ศึกษามาแต่ว่า เราสามารถบอกลูกน้อง คนงานเราได้ว่าเฮ้ยวันนี้ต้องทำอันนี้อันนี้นี่ปลาเป็นแบบนี้แบบนี้เราต้องแก้อย่างนี้อย่างนี้เราก็จะมีวิชาธรรมชาติของเรา
อืม
ครับโดยเป็นวิชาประจำบ่อ
ครับ
ครับ
เอาอย่างนี้แล้วกันเอาอย่างนี้กันพี่ดาบสมมุติว่าผมอะวันเนี้ย สนใจอยากจะเลี้ยงปลาหมอเป็นอาชีพ
ครับ
ผมต้องมีอะไรบ้างหนึ่งที่ต้องลักษณะที่เป็นยังไง
อันนี้มันต้องเริ่มจากการวางแผนบ่อ
ขนาดเท่า ครับ
วางแผนผังแผนแผนผังของบ่อก่อนว่าน้ำถ่ายน้ำเติมจะเข้าทางไหนถ่ายน้ำออกจะออกไปทางไหนแล้วน้ำที่ถ่ายเนี่ยจะไหลไปไหนแล้วจะสร้างประโยชน์ให้กับอะไรบ้าง มันก็จะวางเริ่มจากการวางแผนผังของบ่อก่อน
ครับ
ครับ
ก็คือต้องใกล้แหล่งน้ำ
ใช่ครับ
ใกล้แหล่งน้ำเข้าแล้วก็มีแหล่งที่ว่าระบายน้ำออก
ใช่ครับ ก็จะมีคำถามต่อไปว่าเอ๊ะแล้วถ้าทางอีสานสำหรับคนที่เติมน้ำบาดาลคนที่ไม่มีน้ำถ่ายจะเป็นยังไงอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคอีกขั้นหนึ่งขึ้นไปว่าสำหรับคนที่มีแหล่งน้ำน้อยน้ำไม่พอ
อ่า
เขาจะเลี้ยงได้ไหมก็เลี้ยงได้ก็จะมีเทคนิคหนึ่งเข้ามาช่วย
อืม
ครับ
ครับ เอางี้แล้วต่อไปเรื่องของสถานที่ละบ่อล่ะบ่อที่เลี้ยงปลาหมอบ่อเป็นรูปทรงอะไรขนาดเท่าไหร่ที่จะเหมาะสมความลึกเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ
บ่อที่ว่าที่ผมลองมาแล้วหลายบ่อก็คือว่าลักษณะของบ่อเนี่ยที่ดีที่สุดคือการลาดเอียงของบ่อเวลาในส่วนที่พื้นที่ที่มันลึกปลาจะมีเขาเรียกว่ามีขี้เลนเยอะก็มันก็จะลาดลงมาทางเดียวแล้วการดูแลรักษาการทำความสะอาดก้นบ่อหลังจากที่เราจับปลาไปแล้วอ่ะมันก็จะง่ายส่วนพื้นที่บ่อเนี่ย จะเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมก็ได้หมดขอให้มีพื้นที่ลาดเอียงส่วนอัตราการปล่อยก็จะอยู่25ตารางเมตร25 ตัว
25ตัวต่อตารางเมตร
ต่อตารางเมตรนี่ก็คือแบบพอดีไม่แน่นแล้วก็ไม่หลวมมาก
ครับแล้วน้ำลึกประมาณเท่าไหร่พี่ถึงจะเหมาะสม
มันก็ตั้งแต่2เมตร2เมตร50ถึง3เมตรก็กำลังดีครับ
อืมก็ตั้งแต่2เมตรขึ้นไป
ครับครับ
ครับหลักในการคัดเลือกลูกพันธุ์ว่าลูกพันธุ์ที่ดีบ้างปลาหมอบางคนอาจจะแบบเลี้ยงปลาหมอเหมือนกันแต่อาจจะเป็นแบบอาจจะเป็นสายพันธุ์อื่นๆอย่างเช่น
ครับ
ชุมพรหนึ่งหรือว่าเวียดนามหรืออะไรต่างๆรวมถึงใบโพธิ์สุราษฎร์
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าหลักการคัดเลือกลูกพันธุ์ที่ดีเนี่ยอันนี้คือน่าจะใช้ด้วยกันได้หมด
ครับ
เลือกยังไงบ้างพี่ดูที่อะไร
ลูกปลาหมอเนี่ยมันจะแปลกตรงที่ว่าเวลามันตัวเล็กอ่ะหน้าตามันจะคล้ายกันหมด
ครับ
ต้องดูที่โปรไฟล์ดูที่ย้อนกลับไปดูว่าที่เขาโพสต์มาแหล่งที่เขาขายเนี่ยเขาน่าเชื่อถือแค่ไหนมีคนใช้ลูกปลาเขาเยอะแค่ไหนแล้วรูปทรงปลาที่คนเลี้ยงก่อนหน้าเราไปเนี่ยมันเป็นรูปทรงปลาแบบไหน เราต้องดูข้อมูลย้อนหลังกลับไป
อืม
ครับก็จะบอกถึงคุณภาพของลูกปลาได้เพราะว่าบางคนปุ๊บขายมาแล้วลูกปลาดีบ้างไม่ดีบ้างพอจังหวะหน้าฤดูใหม่เขาก็จะเปลี่ยนชื่อโปรไฟล์เปลี่ยนชื่อเฟซเปลี่ยนชื่อฟาร์มใหม่แล้วก็กลับมาขายเหมือนเดิมแต่นี้ครับ
อ๋อครับ ก็คือย้อมแมวเหมือนเดิม
ใช่ครับ
อืมก็คือมาในมาดใหม่เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่แต่ว่าคนคนเดิม
อ่าครับใช่ครับ ใช่ครับ
ทำไม่ดีเหมือนเดิม
ใช่ครับตัวนี้ก็ต้องก็เป็นที่ต้องให้คนเลี้ยงพิจารณาตัวเองว่าดีๆว่าหาข้อมูลดีๆศึกษาดีเพราะปลาหมอกินจุมากกินดุมาก
อืม อ๋อครับ
ใช้ทุนค่อนข้างสูงก็เป็นห่วงทุกคนนะครับ
ครับ ก็คือเรื่องของคุณภาพลูกปลาก็คือต้องดูเรื่องของความน่าเชื่อถือของ ผู้จำหน่าย
ใช่ครับ
ว่าเขามีผลตอบรับจากผู้เลี้ยงยังไงผลการเลี้ยงเป็นยังไงใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
ตรงนี้คือสำคัญอัตรารอดความแข็งแรงอันนี้คือมันปลาหมอค่อนข้างจะทนอยู่แล้วใช่ไหมพี่
ครับใช่ครับ
อืมครับโอเคลูกพันธุ์ที่ดีแล้วเรื่องของการเลี้ยงอนุบาลเราปล่อยปลาหมอเนี่ยส่วนใหญ่เราปล่อยที่ไซซ์เท่าไรครับพี่
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นถ้าเป็นเขตภาคกลางเนี่ยผมจะลงให้อยู่ที่ไซส์ใบมะขาม
ใบมะขาม
ครับเนื่องจากง่ายต่อการเดินทางถ้าขึ้นอีสานเนี่ยก็จะไซส์ประมาณ3เซนถึง4เซนอันนี้อัตรารอดค่อนข้างจะสูงแล้วก็ความแข็งแกร่งความแข็งแรงในการเดินทางไกลก็ได้
ครับ
ครับ
แล้วเรื่องของการเลี้ยงเรื่องของคุณภาพน้ำการให้อาหารเป็นยังไงบ้างครับการเลี้ยงปลาหมอเนี่ยครับ
การให้อาหารถ้าเป็นของปลาหมอใบโพธิ์สุราษฎร์เนี่ยส่วนมากก็คือว่าอาหารทั่วไปใช้ได้ไหมก็ส่วนมากตอนนี้ที่ใช้ก็คืออาหารทั่วไปในพื้นที่ไหนมียี่ห้อไหนมีอะไรก็ใช้ยี่ห้อนั้นก็ไม่ต้องไปแบบว่า ดิ้นรนขนขวายหายี่ห้อที่มันดีเพราะว่ามันก็แพง
ครับ
ต้นทุนตัวเองก็จะสูงไปตามครับ
อาหารทั่วไปเนี่ยเป็นอาหารปลาอะไรปลากินพืชปลากินเนื้อโปรตีนเท่าไรหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าเป็น1เริ่มตั้งแต่ตอนปล่อย ถึง2เดือนอายุถึง2เดือนเนี่ยผมก็แนะนำให้เป็นใช้ 40% ในการปรับโครงสร้างส่วนหลังจาก2เดือนไปหา3เดือนถึง3เดือนครึ่งเนี่ยอันนี้ให้อยู่ที่
ครับ
30% แล้วก็หลังจากที่3เดือนครึ่งขึ้นไปเนี่ย
อืม
ก็จะใช้ 25% เพื่อลดต้นทุนส่วนจะขยับเร็วหรือช้าถ้าคนที่มีประสบการณ์นิ่งแล้วเนี่ยเขาจะดูโครงสร้างปลาเป็นหลักเพราะว่าการลงปลาแต่ละรุ่นเนี่ยการปรับสภาพของปลากับสภาพแวดล้อมน้ำที่เราปล่อยเนี่ยมันจะโตช้าโตเร็วไม่เหมือนกันดังนั้นการให้อาหารเนี่ยต้องดูโครงสร้างปลาเป็นหลักด้วยแล้วเราการจับตัวเลข ก็จะทำให้เราประหยัด แบบว่าเปลี่ยน
อาหารได้เร็วขึ้น
อาหารได้เร็วขึ้นใช่ครับก็จะประหยัดต้นทุนตัวเองได้ด้วย
การประเมินโครงสร้างที่บอกว่าขึ้นอยู่กับประสบการณ์หรือความชำนาญเนี่ยอาจจะแบบ อยากจะให้พี่ดาบยกตัวอย่างคร่าวๆอย่างเช่นอะไรบ้างอย่างแบบเป็นมาตรฐานทั่วไปที่เราพอดูได้
หนึ่งก็คือน้ำหนัก
ต้องมี สุ่มไซซ์ขึ้นมาดูไหม
สุ่มไซส์ขึ้นมาปุ๊บบางพื้นที่เขาจะใช้ไม้บรรทัดวัด
ครับ
แต่ว่าผมก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นชั่งกิโลดีกว่าเราดูทรงของปลาจะยาวจะแบนจะป้อมจะสวยอย่างเงี้ยเราพอเราได้ทรงที่แบบว่ามองดูแล้วว่าเนี่ยโครงสร้างมันจะโตไปหน้านะหรือว่าโครงสร้างมันยาวแล้วเราจะปรับโครงสร้างยังไงมันก็เหมือนกับเด็กที่ต้องกินนมนะครับปลาหมอตอนเป็นเด็กทีนี้พอได้โครงสร้างช่วงสำคัญก็คือช่วง2เดือนมาหา3เดือนเนี่ยช่วงนี้สำคัญมากเขาเรียกช่วงจุดพีคของปลา
อืม ก็คือช่วง2เดือนถึงเอาคือช่วง3เดือนแรกดีกว่าทั้งหมด
ครับ
ก็คือเนี่ยสำคัญจริงๆ
ใช่ครับเพราะมันต้องใช้โปรตีนสูงเพื่อที่จะดึงโครงสร้างให้ใหญ่หลังจากนั้นแล้วปุ๊บเราก็
อืม
30% 25% เราก็ค่อยมาไหลแบบประหยัดต้นทุนเพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยอีสานเนี่ยบางพื้นที่กินปลาเล็ก
อืม
บางพื้นที่กินปลากลางบางพื้นที่ใช้ปลาใหญ่ดังนั้นเนี่ยไม่มีใครรู้ตลาดดีเท่าเราดังนั้นน่ะคนเลี้ยงก็ต้องมาดูว่าตลาดบ้านเราอยู่จุดไหนพ่อค้าชอบจุดไหนคนกินชอบจุดไหนเพราะคำตอบสุดท้ายของการเลี้ยงคือ
อา อยู่ในพื้นที่ไหน อา
ชาวบ้านกินปลาใครเยอะกว่าคนนั้นก็อยู่ได้
ครับ
เราต้องทำสินค้าให้แมทกับตลาดในพื้นที่เรา
ตรงกับที่ตลาดต้องการอันเนี้ยตอบโจทย์ให้ตรง
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับผมโอเคพี่ในส่วนของตัวการเลี้ยงการให้อาหารแล้วในเรื่องของส่วนใหญ่เราใช้ระยะเวลาการเลี้ยงประมาณกี่เดือนครับผมในส่วนของตลาดภาคกลาง
ถ้าเป็นภาคกลางเนี่ยตลาดภาคกลางนะครับเป็นตลาดที่ว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเนี่ยก็จะอยู่ประมาณหลัง5เดือนขึ้นไป
ครับ
น้ำหนักก็ดีเกล็ดก็ได้ขังได้หลายวัน แล้วก็ตัวก็จะไม่ค่อยแดง เนื้อทุกอย่างก็กับผลตอบแทนก็อยู่หลัง5 เดือนขึ้นไป
5 เดือนนี้ประมาณขนาดกี่ตัวโลครับผม
2 3 4 ตัวโลครับ
ประมาณ2-4ตัวโลก็เฉลี่ยประมาณนี้ก็คือเป็นปลาไซส์ใหญ่
ใช่ครับ ครับ ครับ
แล้วถ้าเป็นตลาดอื่นๆอย่างเช่นอีสานนะครับพี่
อีสานบางพื้นที่ในฝั่งอุบลฝั่งบุรีรัมย์อันนี้ก็ใช้ปลาใหญ่ฝั่งโคราชก็ใช้ปลาใหญ่ขอนแก่นก็ใช้ปลาใหญ่แต่บางพื้นที่สารคามเงี้ยใช้ปลากลาง
อืม ครับ
มีบางพื้นที่ใช้ปลากลางเนี่ยเขาก็จะย่นระยะเวลาในการเลี้ยงแล้วก็เกรดของอาหารก็จะประหยัดลงมาครับใช่ครับ
ลดลง เท่าที่ผมฟังเมื่อกี้เรื่องของเขตใช้ปลาใหญ่ของทางอีสานหมายความจังหวัดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะกำลังอยู่ที่กำลังซื้อของคนในจังหวัดนั้นๆด้วย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เขาเรียกว่า อัตราการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจเป็นสำคัญ
ครับ ครับใช่ฮะ
อืมครับขออนุญาตย้อนกลับมานิดนึงเมื่อกี้ผมข้ามไปก็คือเรื่องของคุณภาพน้ำเรื่องของการดูแลอื่นๆบ้างตรงนี้ครับปลาหมอเนี่ยมีอะไรที่ต้องดูแลเป็นพิเศษบ้างไหมครับพี่
อ๋อครับครับ น้ำปลาหมอเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากมากมายขอแค่ให้เรามีน้ำถ่ายนิดนึงเพื่อกระตุ้นการกินอาหารแล้วก็
อืม
เขาเรียกว่าเติมน้ำล้นเพื่อให้แพลงก์ตอนเขียวคือเกิดจากขี้ปลาหมอเนี่ยเกิดจากของเสียในบ่อเนี่ยให้มันได้มีล้นออกเพราะตอนกลางคืนเนี่ยมันจะดึงออกซิเจนออกจากบ่อแล้วกลางวันน่ะมันจะสังเคราะห์แสงมาให้มันก็จะเพิ่มออกซิเจนนั่นนะมันก็ต้อง match กันว่าเราต้องมีเติม มีน้ำเติมสักหน่อยนึง เพื่อกระตุ้นการกิน
อืม
การเจริญเติบโตของปลาครับ
แล้วจะต้องความถี่ในการเปลี่ยนถ่ายน้ำหรือการเติมน้ำเนี่ยทุกกี่วันหรือว่ายังไงบ้างครับเวลาไหนอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ดูสภาพแวดล้อมเป็นหลักแล้วก็ดูว่าตัวเองเนี่ยมีบ่อสต็อกน้ำเยอะแค่ไหนครับแต่ถ้าไม่มีจะมีตัวช่วยอย่างอื่นไหมเพื่อให้น้ำสมดุลระหว่างอาหารที่สาดลงไป
อา
ของเสียที่เกิดขึ้นกับปลาที่เจริญเติบโตเงี้ยเราก็ต้องดึงแกนมาให้อยู่ในสมดุล
เออ
ครับเพราะหลักก็คือน้ำดี น้ำต้องดีจากวันแรกถึงวันจากวันแรกที่ปล่อยพอกินอาหารปุ๊บก็จะเกิดว่าปลาเติบโตของเสียก็ต้องเพิ่มแล้วเราต้องดึงสองอย่างเนี้ยให้มาอยู่ในแกนกลาง
ให้มันเข้าสู่จุดสมดุลไม่ให้มันเกิดปัญหา
อ่าใช่ครับ ใช่ใช่ครับแล้วปลาก็จะไม่ป่วย
ครับผม
ครับ
แล้วเรื่องของตัวโรคมีไหมครับปลาหมอที่
ตัวโรคก็มีครับก็มีพวกถ้าของเสียเยอะๆไม่ได้ถ่ายน้ำน้ำข้างล่างเสียมากเพราะมันจะมีชั้นของเสียของเสียที่เป็นขี้ปลาแล้วก็มันก็จะเกิดพวกแก๊สพวกอะไรถ้าไม่มีการถ่ายเทเลยไม่มีการใช้จุลินทรีย์ไม่มีการใช้ตัวช่วยเลยพวกเนี้ยก็จะเกิดเป็นเชื้อรา
เจอ ครับ
ปลาก็จะมีพวกมีเห็บมีอะไรก็ขึ้นอยู่กับความสะอาดของบ่อครับ
ครับผมก็มีต้องมีการถ่ายน้ำ
ใช่ใช่ครับ
ดูคุณภาพน้ำให้ดีแล้วก็ใช้จุลินทรีย์ช่วยด้วย
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
อันนี้ก็คือเราก็สามารถที่จะคุมในเรื่องของปัญหาเรื่องโรคแล้วก็ปลาป่วยได้
ครับใช่ครับ
ครับผมโอเคมาดูที่ตลาดบ้างอย่างเมื่อกี้ที่เราพูดค้างกันไว้ก็ตลาดภาคกลางก็จะเป็นตลาดปลาใหญ่2-4ตัวโลถ้าเป็นอีสานก็จะเป็นขึ้นอยู่กับพื้นที่ว่าถ้า
ครับ ครับ
พื้นที่ไหนกินปลาเล็กลงมาก็จะลดร่นเวลาการเลี้ยงแล้วก็ลดเรื่องของตัว
ครับ
ต้นทุนอาหารมา
ครับ
ตรงเนี้ยครับผม ให้พี่ดาบให้ความคอมเมนต์ในเรื่องของ ราคาปลาหมอในตลาดนิดนึงว่ามันเป็นยังไงมันไปได้ดีไหมแล้วก็อาชีพเนี้ยมันสามารถที่จะทำเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ไหม
อืม ครับ
ครับ
ถ้าสมมติว่าอยู่ราคาภาคกลางนะครับราคาภาคกลางเนี่ยราคาตามเอาราคาที่ตามตลาดนัดก่อน
ครับ
ตลาดนัดขายปลีกเนี่ยจะอยู่ที่100ถึง120 ขึ้นอยู่กับไซส์แต่ราคาปากบ่อเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ70
ครับ
68ถึง70 บาทอันนี้คือราคาปากบ่อซึ่งราคาปากบ่อเนี่ยก็ถือว่าคนเลี้ยงกันอยู่ได้
ฮะ
แล้วคนที่จะรับไปขายต่อก็ถือว่าอยู่ได้ค่อนข้างที่จะก็ถือว่าค่อนข้างจะดี
ตลาดอีสานเป็นยังไงบ้างครับพี่
ส่วนตลาดอีสานนะครับราคาปากบ่อเนี่ยที่เหมาะสมกับตลาดอีสานก็คือว่าจะอยู่ที่70ถึง75 บาทก็เนื่องจากว่ามีการขนส่งอาหารค่อนข้างที่จะ มีค่าใช้จ่ายในการขนส่งแล้วก็ลูกปลาที่มีค่าขนส่งค่อนข้างจะแพงกว่าของภาคกลางครับ
อืม
แต่ราคาขายปลีกก็จะไม่ต่างกันมากก็จะอยู่ที่100 120ไม่เกินนี้ครับเพราะว่า
แต่ก็ถือว่าอยู่ได้
อยู่ได้ครับก็ถือว่าราคาค่อนข้างดีถ้าเทียบกับปลาอื่นเนี่ยก็คือว่าราคาถือว่าค่อนข้างที่จะนิ่ง
ครับ
เนื่องจากว่าเป็นอาชีพที่ค่อนข้างที่จะใหม่ ยังไม่มีกลุ่มนายทุนใหญ่ๆเข้ามา ถือในการเรื่องแบบว่า
แทรกแซงเรื่องของตัวธุรกิจในภาคส่วนต่างๆเพราะว่าเท่าที่ผมติดตามทำปลาหมอมาประมาณ
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
2-3 ปีก็ถือว่าราคาก็อยู่นิ่งในระดับนี้นะประมาณ 70 บาท
ใช่ครับนิ่ง โอ้นิ่ง
65ไม่ต่ำกว่า65 บาท
ใช่ครับนิ่งมาตั้งแต่ผมเริ่มเลี้ยงมานี่ก็ผมว่าราคานี้คือ ขยับก็คือขอกันได้อะบาทหนึ่งไม่เกินนี้บาทหนึ่ง2 บาทไม่เกินนี้ครับ
อืม ถ้าสมมุติว่าราคาปากบ่อประมาณ70 บาทโดยเฉลี่ยนะฮะที่ประมาณ70
ครับ
บาทเนี่ยต้นทุนอาหารต้นทุนการเลี้ยงทั้งหมดเราอยู่ที่เท่าไหร่ครับผมอันนี้พอจะ
อ่า
คำนวณคร่าวๆได้ไหมฮะ
ถ้าเราก็ตีที่ปลา10,000แล้วกันถ้าปลา10,000เนี่ยอย่างผมเลี้ยงเนี่ยก็จะต้นทุนเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ100,000 บาทถึง120,000 บาทก็อยู่ประมาณนี้น้ำหนักปลาที่ได้ก็เกือบเกือบ3 ตัน
ครับ
บางรอบก็2.8บางรอบก็3 ตัน3 ตัน4ก็อยู่ประมาณนี้กำไรก็พอเหลือได้ใช้ครับ
อืมครับผมตรงนี้ก็คือถือว่าเป็นจุดแข็งของตลาดปลาหมอเลย
ใช่ครับ
ครับเรื่องของรสชาติของเนื้อปลาบ้างของปลาหมอใบโพธิ์สุราษฎร์เนี่ยมีจุดเด่นถ้าเทียบกับสายพันธุ์อื่นๆยังไงบ้างพี่
จุดเด่นของปลาหมอใบโพธิ์สุราษฎร์เนี่ยเนื่องจากว่าเราเลี้ยงอายุค่อนข้างที่จะนานเนื่องจากว่าหนึ่งมัน การที่เราเลี้ยงอายุนานก็คือว่าเนื้อจะแน่นรสชาติจะหวาน
อืม
จะไม่ใช่โครงใหญ่แล้วเนื้อหลวมๆไขมันเยอะจะไม่ใช่แบบนั้นเวลากินไปบางคนกินได้แค่ตัวเดียวก็อิ่มแต่ใบโพธิ์สุราษฎร์เนี่ย2 ตัว3 ตัวยังกินได้เพราะว่าความเลี่ยนไขมันแทรกเนื้อจะไม่เยอะ
ไขมันจะน้อย
ใช่ครับ
เนื้อจะแน่น
ใช่ครับ
อืม
น้ำหนักดีแล้วก็เวลาจับเนี่ย ขังไว้2 วัน3 วันเนี่ยโครงสร้างก็ยังสวยเหมือนเดิมเนื้อก็สันก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมครับ
อืมครับผมโอเคละพี่มาที่อีกประเด็นหนึงที่น่าสนใจบ้างสมมุติ ผมอยากจะเลี้ยงปลาหมออีกแล้ว
ครับ
ผมต้องมีทุนเท่าไหร่เริ่มต้นต้องคือต้องเลี้ยงแบบคุณขั้นต่ำคุณจะต้องเลี้ยงกี่บ่อหรือว่าคุณต้องมีปลาจับเท่าไหร่ถึงจะมีแบบว่า พ่อค้ามาจับให้ หรือว่าอยู่ในพื้นที่การวิ่งของเส้นทางรถแพปลาอะไรเงี้ย
อ๋ออัน นี้จะเอาเป็นภาคกลางหรือภาคอีสานดีฮะภาคกลาง
เอาเป็นภาคกลางก็แล้วกัน เอาภาคกลางสักอันหนึ่งภาคอีสานสักที่หนึ่ง
ถ้าเป็นตัวอย่างของภาคกลางนะครับถ้าสมมติว่าวันนี้เรามีบ่อว่าง1บ่อ
ครับ
แล้วก็มีทุนสักไม่เกิน150,000ก็ตัวนี้ก็10,000ตัวเนี่ยสามารถจบคอร์สได้เลย
รวมถึงค่าอาหารและค่าการจัดการตลอดการเลี้ยงเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
150,000 บาท
ใช่ครับ
1 บ่อ 10,000 ตัว
ครับใช่ครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นอีสานเนี่ย ก็จะแบบว่าบ่อใหญ่ๆก็จะไม่ค่อยมี
ครับ
ก็จะมีแต่ว่าน้อยก็จะแบบว่าบางคนก็เลี้ยง 5,000 เลี้ยง 3,000 ก็ขึ้นอยู่กับขนาดบ่อที่ตัวเองมีผมก็จะแนะนำในส่วนที่แบบว่าเราใช้ปัญญานำทุนใช้การตลาดนำการเลี้ยงสมมติว่าวันนี้เราลงปุ๊บอีก4 เดือนเราจับอีก5 เดือนเราจับเงี้ยให้เราลองไป ซื้อตามนั้นมาแล้วก็มาทำตลาดตัวเองก่อน แล้วก่อวันหนึ่งที่ตัวเองจะจับปุ๊บตัวเองก็จะมีตลาดเป็นของตัวเองในมือแล้วไม่ต้องไปถามว่าพ่อค้าจะมาจับของฉันไหมจะมีคนมาซื้อให้ไหมเงี้ยคือเรารู้ตลาดแล้วว่า คนกินจะกินไซส์ไหนคือเราวางแผนได้อีก4 เดือน
เราไปซื้อ เราไปซื้อปลามาเลยว่าไซส์เนี้ย
นั่นแหละครับนั่นแหละเราก็จะแนะนำในเรื่องของการตลาดให้คุณลองทำของตัวเองก่อนอย่างลงทุนวันนี้ซื้อปลามา50
ว่าตลาด
โลโลละ 70 บาทตกเย็นมาคุณได้นับตังค์แล้วมีกำไรเข้าบ้านแล้วอย่างเงี้ยครับก็จะใช้การตลาดนำการเลี้ยงของตัวเอง
ครับ เออ ก็คือขั้นต่ำก็คือเลี้ยงบ่อหนึ่งลูกปลาสัก10,000 ตัว
ครับ
ที่ว่าลูกโอเคแหละเขาถึงจะมาจับเราในส่วนของตัวภาคกลาง
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
โอเคครับผมสุดท้ายครับผมมีอะไรอยากจะฝากไหมครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำอาชีพการเลี้ยงปลาหมอครับผม
ครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจเลี้ยงปลาหมอนะครับคือตอนนี้ต้องอันดับแรกเลยต้องศึกษาตลาดให้ดีเพราะว่าผมห่วงใยมากเรื่องเงินทุนตัวเองเพราะปลาหมอเนี่ยเป็นปลาที่ใช้ทุนเลี้ยงอ่ะค่อนข้างที่จะสูง ต่อให้จะบอกว่าปลาหมอแข็งแรงไม่มีโรคแต่ที่จริงแล้วการบริหารจัดการไม่ดี น้ำไม่ดี อากาศไม่ดีสภาพแวดล้อมไม่ดีปลาก็มีโอกาสป่วยแล้วสมมุติว่าถ้าปลาป่วย ขณะที่ปลา3 เดือนหรือปลา4 เดือนคุณต้องมีตลาดรองรับว่า ป่วยช่วงนี้ มีปัญหาช่วงนี้เราจะจับไปไหนเราจะไปขายให้ใครตรงนั้นน่ะห่วงใยทุกคนดังนั้น
อืม
การเลี้ยงปลาหมอไม่ใช่การแก้ไขเวลาที่เกิดโรคเกิดภัยต้องเน้นการป้องกัน ไม่ให้เกิด
ครับ
แล้ว มันจะคุ้มกับที่เราลงทุนไปครับ
ครับผมตอนนี้ช่วงโควิดระบาดด้วยเป็นยังไงบ้างพี่ <chuckles>
โอ้โหตอนนี้ ตลาดก็ถึงว่าห่วงใยกันทุกคนครับสำหรับคนที่ เลี้ยงไม่เยอะมีแรงสู้ก็ให้ตัวเองเน้นทำตลาดเหมือนที่ผมว่าลองเอาออกไปขายเองก่อนเพราะว่าเราสมมุติว่าวันหนึ่งเราเลี้ยงปลาเนี่ยเรามีในบ่อ1 ตันคือ 1,000 กิโลเราให้แม่ค้ามาจับเราได้เงินแค่ 60,000 บาท 70,000 บาทแต่ถ้าเราออกขายเองครับปุ๊บเราได้โลละ100 บาทเราก็ได้เงินแสนตรงนี้คือสัดส่วนเนี่ย พ่อค้าอาจทำงานแค่วันเดียวแต่เราอาจจะเลี้ยงจับเองแค่อาทิตย์หนึ่ง เงิน 30,000 เนี่ยก็ถือว่าคุ้มสำหรับเรา
อืม
ครับ
ต้องคิดอย่างนี้นะพี่
ครับใช่ครับ
แล้วถ้าสนใจเรื่องของลูกพันธุ์ปลาหมอใบโพธิ์สุราษฎร์เรื่องของข้อมูลการเลี้ยงปลาหมอรวมถึงการจับปลาสามารถติดต่อยังไงได้บ้างครับของพี่ดาบครับ
ก็ของผมนะครับก็มีเบอร์โทรหรือไม่ก็ search ตรงที่ เพื่อนใน Facebook ก็ค้นหาได้เลยว่าปลาหมอใบโพธิ์สุราษฎร์พี่ดาบนะครับส่วนเบอร์โทรก็ 0867330200 ก็ ไม่จำเป็นต้องเป็นลูกปลาผม ยินดีให้คำแนะนำตลอดการเลี้ยงครับก็ถือว่าเพื่อนร่วมอาชีพ
โอ้
ครับ
โหน่ารักมากครับผม <laughs> สำหรับในส่วนของตัวความเขาเรียกว่าความปรารถนาดีต่อเพื่อนร่วมอาชีพครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับผมพี่ดาบมากนะครับในส่วนของตัวข้อมูลจากปลาหมอใบโพธิ์สุราษฎร์พี่ดาบครับผมพี่ปริญญาขอบคุณมากครับผม
ครับครับผม